อย่าเข้าวงป้อม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้องฟงกำลังทำอะไรอยู่
ต้องให้คลิปป้าของเราเข้าป้อมก่อน
ฟงทำอะไร
ตีคลิปแดงก่อน ตีนี่ ตีหอกนี่ ตีตัวใช้หอก
ก็นี่ก็ตีอยู่เนี่ย
นี่แบบป้าปล่อยก่อน
ตอนนี้น้องฟงกำลังสอนป๊าป๊าเล่น ROV
แล้วฟงกดสองปุ่มพร้อมกันแล้วมันจะไม่ตีกันเหรอป๋าว่าแทนจะได้ตีป้อมเรามาตีกันเองดีกว่าฟง
อันติไปแบบ
โอ้หัวก็มาบังจอป๋า
ตีตัวนี้แหละมันเคยฆ่าฟงมาช้างเนี่ย
ฟงเล่น ROV เป็นได้ไงอ่ะ
อันติแดงใส่สิ
โอ้ ตอนนี้หูดับไปแล้ว
ก็ตีอยู่เนี่ยตี
ใช้เหลืองมันสิ เห็นไหมมันใช้พลังใหญ่แล้ว อย่าเข้าโซนป้อมมันยิงเราเอง
ป๋าไม่ได้เข้าไป
มันยิงเรา เห็นไหมป้อมมันยิงเราด้วย ป้อมมันยิงเราด้วย
ครับครับครับป๋าผิดไปแล้วครับ
โอ้หน้าดำคำเครียด
ซื้อของ
โอ้ เดี๋ยวนี้หัดซื้อของ ในเกมแล้วนะครับ
แล้วมันมีกี่ชีวิตอะ
เดิน ทีมเราจะมีสี่ ทีมที่เล่นกับเราจะมีสี่คน
แล้วอย่างนี้เราจะชนะมันยังไงอะ
ฟง ถ้าเพื่อนๆอยากเล่น ROV กับฟงหาฟงว่ายังไง ฟง
อยู่ไหน
โอ้ย โอ้ยเขิน ฟงใช้
อย่าเดินเข้าป้อม
ฟงใช้ชื่อใน ROV ว่าอะไรลูก
ดุจังเลย
ตีขีบแดงสิมันจะมาตีป้อมเรา
ฟง
ฟงถอยไม่สู้เอ้ยฟงสู้ไม่ถอย
ฟงสู้ไม่ถอยนะคะ เพื่อนๆหาน้องฟงได้ น้องฟงชอบหลบอยู่ในพงหญ้า
อย่าเดินเข้าวงป้อมไม่งั้นป้อมมัน
อ่ะแล้วเราจะผ่านตรงนี้ยังไงอะ
จะยิงเราไง
แล้วเรา